สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Honor X10 มือถือที่รองรับ ห้าจี มาพร้อมกับ ซี พี ยู Kirin แปดสองศูนย์ กล้องหน้า Pop-up ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนจะมีสเปคแล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือเครื่องนี้ เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i Up Let's go เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ การดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ครับ เรียกได้ว่าไร้ติ่งหยดน้ำไร้หลุมแล้วก็ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นก็ไม่ใช่นะครับผมก็เป็นหน้าจอมือถือที่ไร้ติ่งหยดน้ำแล้วก็ไร้หลุมนะครับเพราะว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยจะเป็นแบบกล้องหน้า pop-up นะครับส่วนการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการไล่เฉดสีหน่อยๆนะครับตามสไตล์ ส่วนตำแหน่งของกล้องหลังครับก็จะเป็นการเรียงแนวตรงลงมานะครับแล้วก็วางไว้บนฐานตามสไตล์ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของหน้าจอกันดีกว่าครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และครอบทับมาด้วยกระจก Aluminoid Silicate Glass ซึ่งเป็นกระจกแบบใหม่นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าในเรทราคานี้ผมมองว่าควรอย่างยิ่งครับที่จะเป็นหน้าจอ AMOLED ได้แล้วนะครับ ผมก็อาจจะมองไว้เป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบดูสื่อคอนเทนต์หรือว่าชอบการทัชสกรีนลื่นๆนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ติอะไรนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็เพียงพอแล้วเนาะ และรุ่นนี้ครับก็ยังทดแทนและก็ชดเชยโดยการให้ค่า refresh rate มาถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ ในด้านความแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขาครอบทับด้วยกระจก Aluminoid Silicate นะครับความทนทานเนี่ยก็พอๆกันกับพวกกระจก Gorilla Glass เลยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าเนาะ แต่อย่างน้อยก็ครอบมาให้ก็ดีแล้วนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะครับ โดยน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าหนักหรือว่าเบาจนเกินไปนะครับ หน้าจอประมาณนี้ น้ำหนักประมาณนี้ก็ถือว่า match กันแล้วนะครับ ถ้าใส่ซิมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใส่เป็นซิมการ์ดทั้งสองซิม หรือว่าจะใส่เป็นหนึ่งซิมการ์ดแล้วก็หนึ่ง micro เอส ดี card ก็ได้นะครับ การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับ แล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัว Kirin แปดสองศูนย์ ห้าจี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสามหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด ในด้านการใช้งานทั่วๆไปครับ เราต้องยอมรับว่าเจ้าตัว Kirin เนี่ยทำได้ดีมากๆ แถมรุ่นนี้ยังรองรับ ห้าจี อีกต่างหากครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทที่รองรับ ห้าจี แถมสเปคเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนในด้านการเล่นเกมครับ ผมตอบได้เลยว่าใครที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อนๆ หรือว่าการไต่แรงแบบสบายๆ ชิลๆ ไม่ซีเรียสอะไรมากครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ส สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตและก็ข้อพิจารณาอีกหนึ่งข้อก็คือ ตัวนี้ไม่มี Google Play Service มาให้นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า Honor เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ลูกของทางหัวเว่ยเนาะ ดังนั้นรุ่นนี้ไม่มี Google Play Service มาให้นะครับ ใครจำเป็นจะต้องโหลดแอปไหนใช้แอปไหนเป็นประจำเนี่ยต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าหัวเว่ย Mobile Service เนี่ยจะมีมาให้หรือเปล่านะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัว Triple Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง จี เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ Ultra Wide เขาครับสามารถกางสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาด้วยกันครับ แล้วก็เลนส์สุดท้ายครับก็จะเป็นเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate โดยก็จะมีการกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับ ในด้านของกล้องครับจะบอกว่าเจ้าตัว Honor เนี่ยมีโทนสีคล้ายๆกับทางหัวเว่ยเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าในด้านของความสว่างแล้วก็ความ bright เนี่ยเจ้าตัว Honor จะมีมากกว่านะครับ ถึงจะเป็นแบรนด์ลูกกันก็ไม่ได้แปลว่าโทนสีหรือว่าสไตล์การถ่ายภาพออกมาเนี่ยครับจะเป็นสไตล์เดียวกัน บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นคนละแนวเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในทางของฝั่งหัวเว่ยเนี่ยจะมีการออกแนวโทนวินเทจนิดนึง แต่ว่าเจ้าตัว Honor ครับถ่ายออกมาแล้วจะมีความโมเดิร์นหน่อยๆนะครับ แถมก็จะมีความอมเหลืองตามภาษา Honor นั่นแหละครับ ซึ่งโทนสีแบบนี้ใครชอบก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ เพราะว่าความชอบแบบนี้มันขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลนะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าแบบนี้จะสวยกว่าหรือว่าแบบนี้จะดีกว่ากันนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าแบบ Pop Up นะครับ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจตรงที่ไม่มีติ่งไม่มีหลุมบนหน้าจอนะครับ แต่ว่าหลายๆคนนี่ก็อาจจะติใจอยู่ที่ไม่ชอบกล้องหน้าแบบ pop-up นะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะหล่นลงไป แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ครับเวลากล้องมันจะหล่นลงไปเนี่ยมันก็จะหุบเองโดยอัตโนมัติครับ แถมการเปิดปิด pop-up ต่างๆเนี่ยก็จะสามารถหุบได้ถึง สองแสน ถึง สามแสน ครั้งโดยประมาณเลยนะครับ ซึ่ง สองแสน ถึง สามแสน ครั้งเนี่ยตีเฉลี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองถึงสาม ปีได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมือถือคนเราเนี่ยใช้ก็ไม่เกิน สอง ปีหรอกครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะ ดังนั้นสามารถใช้งานได้ยาวๆเช่นกันนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องนี้เนาะ การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ โดยแบตเตอรี่ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าใช้งานดีๆเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งวันสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวคิรินเนี่ยก็ไม่ได้กินพลังงานถึงขั้นนั้นเนาะ แถมหน้าจอยังเป็นแค่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ดังนั้นใครที่ใช้งานธรรมดาทั่วๆไปครับ หนึ่งวันใช้เต็มๆได้สบายๆเลยนะครับ มาดูในด้านของสีครับ ตัวนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน ก็จะมีสีน้ำเงินครับ สีดำ สี silver หรือว่าสีเงิน และก็จะเป็นสีส้มนะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ จะเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นแตกต่างกันอย่างไรนะครับมาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างนะครับ โดยเจ้าตัวนี้ก็เปิดตัวในต่างประเทศเนาะ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ แป พันห้าร้อย บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดครับก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำอีกทีว่านี่เป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนเนาะยังไงคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดีๆว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็มองว่าเจ้าตัว Honor เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทย เพราะว่ารุ่นที่ผ่านมาของทาง Honor เนี่ยก็เข้าไทยมาเกือบหมดทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Honor เนี่ยเขาพยายามจะสร้างแบรนด์ของเขาแล้วก็จะทำการตลาดให้กับทั่วประเทศนะครับ จะเป็น global เลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะพอมีโอกาสที่จะได้ใช้มือถือเครื่องนี้กันนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Honor X สิบ ห้า จี คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย อย่างเช่นเคยครับ ฝากคุณผู้ชมครับ กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ผม Dream บริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย